ห้าสี่สามสอง นับเองตบมือเองมันยังไงนะรายการเนี้ยโอ้ยกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะคือเป็นยังไง เริ่มเป็นรายการ วันนี้เป็นเมนูใหม่ที่ไปเจอมา หลังจากที่เราทำแตงโมทอดไปอะแล้วก็มีการพูดคุยกันไปต่อเนื่องว่าเฮ้ยจริงๆแล้วแบบมันมีหลายบ้านแล้วก็เป็นคนไทยในยุคแม่ๆเนาะชอบกินผลไม้กับข้าวคือเราก็คุยกันโอ้ผลไม้อะไรที่มันแบบกินกับข้าวแล้วมันโอเคบ้างสำหรับความคิดเราเราว่าสับปะรดโอเคแบบข้าวผัดสับปะรดแกงเผ็ดเป็ดย่างใส่สับปะรดใส่ลิ้นฉันเคยไปกินแบบใส่ลิ้นจี่ใส่ลำไยฉันว่ามันก็โอเคเพราะมันแบบมันเหมือนใส่เครื่องแกงเข้าไปมั้งแล้วก็ไปเจออันนี้ค่ะแกงจืดเงาะยัดไส้ใส่ตำลึงอ่ะได้เหรอวะแบบเงาะอ่ะแล้วซึ่งสูตรที่ไปเจอมาใช้เงาะกระป๋องไม่ใช่เงาะสดด้วยมันจะเป็นยังไงวันนี้ก็เลยจะลองทำดู
วันนี้คุณเจินแต่งตัวแต่งตัวสวยนะสวยแบบเป็นพิเศษนะวันเนี้ยมันยังไงนะ
ก็ ชุดมันฟรีอะแหละชุดมันฟรีอะแหละ
เออใส่ชุดแบบให้เกียรติต้มจืดมากเลยนะ
อันนี้ทำต้มจืดนะคะแต่ว่าอันเนี้ยไม่จืดนะคะ อันเนี้ย ไปเจอเงาะกระป๋องอันนี้มา ในฟีดใน Facebook ค่ะร้อยละมุนเงาะโรงเรียนในน้ำเชื่อมสูตรหวานน้อยยังไม่เคยกินยี่ห้อนี้นะแต่ว่ารู้สึกว่าเออเราจะได้ช่วยเกษตรกรของเราก็เลยสั่งมาลองดูก่อนเปิดเงาะขอหมักหมูทิ้งไว้ก่อนได้ปะหมักหมูฉันจะใส่รากผักชีด้วยแต่ว่ารากผักชีต้องตบตบตบมันก่อนนิดนึง ไม่ตวงเหมือนเดิมใส่ไปก่อนเดี๋ยวหมูมันดูดความเค็มเอง แล้วก็มือค่ะใส่มือลงไป เงาะกระป๋องมันน่าจะหวานอะไม่ต้องใส่น้ำตาลหรอกเงาะมันอยู่ในน้ำเชื่อมอยู่แล้วแต่ปกติเราทำอาหารเราก็ไม่ไม่ค่อยใส่น้ำตาลนะเราใส่ ไม่จำเป็นจะไม่ใส่เลยน้ำตาลไม่ใช่แค่ทำให้เราอ้วนนะ ทำให้เราแก่ด้วย น่ากลัวปะ โอ้ยสวย ขอ เออขอชิมเปล่าๆอันนึงก่อนได้ปะ โหดีอ่ะ อือเอาไปยัดไส้ทำไมเนี่ย อือแต่น้ำแข็งเราจบแล้วเนี่ยตรงเนี้ย เราอัดได้เท่านี้แหละนะ อันแรกน้ำเดือดแล้วใส่ลงไป เนื้อเนื้อเรียกว่าอะไรอ่ะคนเนี้ยชื่ออะไรนะคนเนี้ยเอาเงาะ
เงาะ ไหวปะเนี่ย ลืมซื่อลืมแซ่
เนื้อเขาแบบเด้งสู้มือมากเหมือนกันนะแล้วก็แบบไม่ยุ่ยอ่ะดีอ่ะอยู่ทรงดีอ่ะจะกระทำรุนแรงยังไงก็ได้ไม่แตกทำยังไงก็ไม่แตก
เงาะแหละ
เงาะ
ครับ
ครัวชั้นต่ำ
ฉันเต่า
ต่ำด้วย ต่ำด้วย
อุ้ยมีน้ำพุ่งเหรอ โอ้ย
เนี่ยตอนที่คิดตอนแรกอ่ะเฟื่องกูก็ไม่ได้คิดหรอกว่า <laughs> รายการจะมาเป็นแบบนี้กูก็เห็นว่าดาราคนอื่นอ่ะเนาะเขาก็เออทำครัวทำอาหารแล้วก็ทำออกมาเป็นรายการก็แบบสวยๆดูแบบผู้ดีดูเป็นแม่บ้านดูมีความรู้พอทำของตัวเองออกมาเป็นไง หยาบคายไม่หยุด ใส่ลงไปมันน่ารักว่ะเออเหมือนปลาหมึกยัดไส้เลยอ่ะ แครอทดอกไม้ นี่ไงเอากี่แฉกพูด
สี่
ยากจังเลย ไม่น่าให้เลือก นี่ไง ได้แล้วเนาะ
คุณลองเอาดอกไม้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขี้เหร่จังเลยลูก เอาแบบที่เขาเตรียมแม่พิมพ์มาให้ด้วยเนาะ
ลึกลัก
อืมอย่าทิ้ง
โอ้โห
เออมันก็สวยเนาะ
เราเปรียบเทียบกัน
โอ้ยสวยเห็นไหม
ดูไม่ ดูไม่เห็นความแตกต่างเลยอ่ะ
ต่างตรงไหนประกามาวง
ไม่เหมือนตรงไหนอะปากกามาวง
เออดูไม่ต่างจริงด้วย
เจนเจนเอาปากกาไปเก็บ โอ๊ย
ถึงก็ร้องไห้ถึงก็ร้องไห้
อุ้ยน่ารักเลยอะ นี่รูปดาว หอมนะ ไม่ชิม มาลุ้นเลยดีกว่า มาชิม อร่อยแน่นอน ไม่ดูสิ หืม หวานนะ อร่อยเนาะ หน้าเหมือนไม่อร่อยใช่ไหมแต่พยายามคิดไงว่ามันแบบ กินแล้วมันก็ไม่เหมือนเงาะอ่ะมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออมันรสชาติมันหวานน่ะมันหวานเลยหวานดีแล้วที่ไม่ใส่น้ำตาลน่ะห้ามใส่น้ำตาลเลยนะถ้าเกิดว่าใช้เงาะกระป๋องนะ มาชิมคนนึง มันไม่รู้ใส่เงาะทำไมเนอะ แต่มันไม่ได้แบบกินไม่ได้นะเป็นหมูสับเฉยๆมันก็ดีอยู่ เอ้ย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 อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
กินต้มจืดหมูเฉยๆเถอะ
อืม
ว่าคนอื่นมากินเนี่ยคือคนอื่นจะชอบไอ้
อ่ะมาอีกคนหนึ่งไอซ์มา หวานเจี๊ยบ
นี่ไง
นี่ไง
ไม่หวานนะ
โอเคโควิดเหมือนกัน
นี่ไง
เป็นสองคนแล้ว
เฮ้ยอร่อย ไม่หวาน อ้าวเห็นไหม กำลังดีเลยอ่ะ
อ่ะอร่อยด้วย
หวานไหม
หวาน
หวาน
อืมหวานเลย
เราจะสรุปกับเมนูนี้ว่าไงคะ เป็นหมูสับเฉยๆอ่ะมันก็ดีอยู่แล้ว เอาเป็นว่าวิธีนี้รู้สึกว่ามันหวานไปสำหรับไอตัวที่มันเป็นเงาะกระป๋องถ้าใช้เงาะกระป๋องสำหรับคนที่ไม่ชอบกินหวานก็แนะนำว่าก็คือเอาเนื้อเงาะที่มันอยู่ในน้ำเชื่อมในเงาะกระป๋องอะล้างน้ำเปล่าที่เป็นน้ำสะอาดที่ทานได้อะรอบนึงก่อนเพื่อลดความหวานมันลงนิดนึงนะคะแล้วค่อยมายัดไส้แล้วค่อยมาทำอาหารมันจะได้ลดความหวานลงเพราะเราว่ามันก็มันกินได้นะมันไม่ได้หมายถึงว่าตัวเงาะกับหมูสับหรือกับการใส่น้ำแกงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แย่แต่ว่ามันอาจจะหวานเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าเอาไปล้างก่อนแล้วว่ามันน่าจะโอเคลองทำดูก็ไม่เสียหายค่ะก็ดูซิว่าแบบ ทำให้แฟนกินเธอว่ามันหวานไหมอะไรอย่างเงี้ยเทียบกับเราอะไรหวานกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออกูน่าจะรู้แล้วว่าทำไมกูถึงไม่มีแฟน <laughs> ก็คือมึงเป็นบ้า อีนี่มึงเป็นบ้าแล้วนะรอติดตามเมนูต่อไปนะคะว่าจะมาทำอะไรถ้าเกิดว่าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแต่ถ้าไม่ชอบก็ลองแกล้งๆกด subscribe ไว้ดูเผื่อเออเทปต่อไปจะชอบ <laughs> ขอบคุณค่ะ